เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องคำนึงต้องทำงมน,นไม่นั่ะเก็เนคนเคดความเดือ,อดร้อนเป็นทาจิต่อบนี้ข้อตางการทำไม่มีข้อบกอะายเป็นใครก็มาชื่ตัวเป็นใครก็เลยนี้ได้แล้วครามทำทุกใหตุผขอเราเองเขาให้เกิดความเดือดร้อนขเราเองเป็นหลักใหญ่ มนันเป็นการติดันเป็นมันกันประตูเคุก็จรางกัวเอาเองเป็นผู้ทำไม่ใช่ผู้อื่นทำเรื่องเราขอเที่เป็นผู้ทำเราจะมีสิทธตามความของโลกนิยมที่เป็นสิทธิตามโลกนิยมแต่ก็มีสิ่งบังคับ ภาณสิทธิ์ไปห้เราต้องทําในสิ่งที่ไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ควรคิดพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด,ถ,พดถึงเกิดถึงกับเกิดความเดือดร้อนเสีตนอันนี้ทางเขาจะไปโาษณาแคนไม่ชื่อว่าวที่เลยคือข่ามีไทยมากน้อยตามส่วนของมันที่มีอยู่และแสดงออก หรือกระดันให้เราพูดพังในสิ่งที่เป็นความเรื่องของจิงนตเวรนจะพาจะไม่ร้า้คนที่พูดพังดีเลยเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมัเป็นการฝืนสิ่งเหล่านี้คำว่าฝืนก็เป็นความลำบากถ้าไม่ฝืนก็ไม่ลำบากแต่จะต้องเป็นใจการฝืนฝืนมากน้่าแหละท่ ถ้าเกิดความักระตือาือร้นถ้าผู้ใดมีความเฉลียวฉลาดสามารถปัรลุสุดตนเองและฝืนยุ่งความและพูดภาษาไทยด้ในโลกเพราะคนสามัญธรรมดาทั่วไปแม้จะมีความคิด การพูดการทำเป็นภัยแับเดิวันดังคำเขไม่ทราบว่าที่แค่เป็นไขยนั้นคืออะไรมีแมะแกเสื้อด้วยที่ิดกันมีค่พูดไทจตาะมาเป็นผู้ทราบมาของไทยต้งรู้เหต่อรู้ผลของมันนั้นใดตลอดวิธีการแก้ไขแบบแด่ง หรือถอดถอนสิ่งลนั้นทีดเป็นไทยกับเป็นอื่นไออกไ,ได้โดยมีทวาสสลาดเล้ยงข่พันเป็นโยวาสั่งสอนพวกเราอยาักด้ <c oughs> วยแม้แต่โยวาที่มีความสลัดเล้งขและได้ผลเป็นที่ถึงทองเขาไทมาแล้วทั้งสิ้นดูเ้าองได้ตรงคนต่อทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาอมาเลยแม่ขอน้ำานั้นนน นำมาสั่งสอนตัดให้ได้ผลประโยชนเ,เป็นลำดับต่อทำจึงไม่มีอะไรที่จีกว่เทิาข้ามของพระพุบบทธเจ้าเพราะใจบริสุ์ไม่มีสิ่งเป็นคุกเกือยวเหมือในใจพวกเราทั้งหลายต่่งเติมเปมด้วยสิ่งทุกิ์เกลียก เราอยากเป็นคนดีมีตักดีมีความสุขมีความริ่นางปรุบันทานหักเพื่อสุข่า่ กรรมกรรมมับตางคนละแบบแต่ชอบดูวัที่ไปของกันทั้งหมดไม่ยอมอยู่กับเขาที่เรียกว่ากรรมตามมันนัากลัคทเรียกแต่จร่งที่กรมตามน to ั่นแหละ ข้อสูงมีบนม้วนจันทร์ของขัดท,ทั่วไปคือที่อยู่สูงาาาถึงอาจเรื่องยากสำหรับสามัญชนเราที่เยาว้ว่าเรามาหยิบย่ำทำลายให้หายสาบไปจากใจนั้นเป็นสิ่งที่ต้องถืออย่างมากมายทันงพะพุทธเจากในสาวัคันเคยถือมาแล้ว และเป็นผู้เหยียบย่ำทำลายปี่ขั้ลางทั้งหลายเหล่านี้ให้เหลอแต่กระจายเปจากระไทยและปิจักพร้อมขั้นคมเห่งพทของมันแล้วประกาศก้องทาลายนในโลกทั้งสามนปนเวลาได้อสองพันห้าร้อยกว่าปีเกิดมาแร้วเฉพาะพิธศัพ์หนาของพระวพุทธองคพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระโคดมยิขะสมณะโค เราตั้งหลายังเห็นสิ่งเหล่านี้ดีงามดีรกายสิ่งเหน,นี้จะต้องอยู่บนที่นฐาคือใจของเราจากค้ัทบทำใหน้มีความยุ่งมาจากบนบน่ปไทยต้องกดต้องขวงให้นับความลำบากลำบุญนันบนความนับความทางความโกรความเกลียดสิ่งเหล่านี้มีแต่เครื่องกระเพื่อมขยับจิตใจ ให้เกิดปกติให้ชอบทร้ำขุมัวอ,อยู่เสมอกายของสามองเราธรรมดาจริงไม่มีเวลาเป็นปกติสุดเลยต้องถูกก่อ,อควรให้เกิดความกระเพื่อมขุมัวอยู่เสมอไม่เหมือนอิกกายของข้อสัญญาตัเราที่สิ้นจากสิ่งทั้งหลา,ายเหล่านี้ไปแล้วโดยสิ่นเชิง ท่านที่เก่าเหล่านี้เป็น,นท่านผี่สมบูรณ์เป็นที่ทาน้ำก็ประใสสะอาดเป็นที่ไม่มีสะกอนอยุ่คนแม่นิส่ยอาบีถ่ายต้อยไม่ต้องสัง่ต้องกรองทอะเป็นธรรมชาตที่สาเร็จโดยสมบูรณ์แล้วเพื่อ,อนจิตใจทาขงพวกเราทั้งหลายที่เป็นไปเ้วยกลมดึกตรง จะต้องในทักพ่อจะต้องในสังงส่งคลองด้วยสารพ่อคือความจิทงท่านเรียกว่าตัปตะธรรมทำใหกเขาที่ทั้งหลายด้ขาดเพียโดยดูสติปัญญาเป็นเครื่องสำคัญมีความเพียรเป็นเครื่องหนึ่งจังให้อทอดถอนผู้ใดจะเป็นจิตกาคตกล่างพยายามกำจัดความทอดถอตนเอง ควากสัตย์ใจความความเข้าใจนี a a ้เป็นฉากหนึ่งของจิตรือเป็นเครื่องมืออันหนึ่งของจลิตที่นำมาท้าอย่างแต่งหน้าออกปากความพระเข้ามากงความไม่ที่ต่างไปตรงนี้ย้วนล้าแต่ความโง่ความมั่งมั่นถ้าเห็นว่าสิ่งนี้เป็นไทยเป็นงานัานการปฏิบัติตัวเองจะเป็นคนจริงจัง จะเป็นคนมีนผลดีผลจะเป็นคนคอบค่ายครวในเรื่อง,องต่างๆแล้วเกิดอุบายลิขึ้นมาเรื่อยๆแต่ขอนอนเข้านั่งเข้าร่างกายมีนิสีความสลาดหรือไม่สลาดถ้าไม่เป็นนักคิดนักอ่านไรต่อความสลาดไม่มีแก้ที่เลือไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดของจีน ท่านสมาธิความสงบนั้นเพียงที่เหลือหมอะเป็นไปชั่วระยะกางเท่านั้นแต่จะอขอถอนด้วยกับยาทั้งส้นไม่ว่าที่เหลือกระเพิหมอนที่ว่าเพิพุ่งโผล่กระเพิดอะไรก็ตามทั้งส่วนยาส่วนกลางส่วนเดียวการนิพนยปัญญาไปไม่พ้นโภนาฟังให้ถึงใจมีโดยเคยปฏิบัติมามักใช้ออกหัวหูเพื่องได้เห็นโคต เห็นคุณของกิเลสได้เห็นโทษของกิเลสได้เห็นคุณของสติปัญญามาอย่างเต็มจังไม่มีที่ต้องสติปัญญาว่าทำการอะไรๆไม่ผกิระลิชนี้จะเกิดญญก็หยุดไปเรื่อยๆเจริญกระทั่ง,งสติปัญญาที่เหลี่ยมคมที่ดสทามาสว่ากังกิเลสประเภทแม่ละเอียดสุด ให้เป็นินไปจากวไปรล้พราะหน้า,านก็มิปัญญาเป็นสมาั้หลักสมาธิิสัมมาสังกัปโปที่เป็นองค์งองของมากนี้คือหลักใหญ่ของมักทั้วเราไม่ไประสงค์อยากจะเห็นพระมนลของเรางุ่มง่ามมากโดยมาใช้คิดทช้ความคิดทำแต่จอ,องทำทำอะไรก็หลักใจใเรื่องเอห่ามาก พราะความหนักใจอันน okay. right. <Huh? S 1> ี้เราหนักใจเรื่องของี่เดนัพนว่าจะขอขอนได้ด้วยวิธีใดเมื่อปฏิปัญญาไม่มีแสดงความแยกไพลมาอีกบ้างหนึ่งมีเคร่อ้องใจก็ถึงมีกองย้ำเสมอนั่งอยู่ให้ใขรควรดือยู่ให้ใครควรเราดังไม่สามารถอาฐารที่ให้ควรเรื่องอื่นใข้ควรเรื่องที่มีอยู่กับตัวอ่าวอวัยวะร่างกายทั้งหลาย ผลผนโดยฟันหลังเนื้ออ่นกดในอวนัยวะทั้งหมดทั้งภายานอกภายในขี้พายออกมา,าแยแยะออกมา,าดูสภาพของมันให้เห็นตามเป็นอย่า,า,างีจะกินในทางอริยภาพจะตามจะกินในความจริงของมันก็ตาม,าามตามหลักธรรมชาติของธาตุสี่งนี้มีนเป็ไปตามาให้กินด้วยปัญญาเราจะเห็นความของจิตที่เป็นตัวอุปทานนั้นออกมาจากสิ่งหนนี้โดยเฉพาบเมื่อปัญญา จึงราบไปถึงไหนถ้าไม่ใช้ปัญญาแล้วลำบากที่จะทำผิดให้หายกังวลกับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้นอกจากมีความกังวลยึดถือในสิ่งนี้แล้วคืนภายนา็ยังเป็นภาระที่จะต้องยึดถือแบบถามไปอีกด้วยติดรูปติดเสียงจิดสิ่งตอดเครื่องเสีงขัดต่างๆเพราะความติดอวัยวะของตัวเองเป็นหลักใหญ่ เวลาทุกข์มากเพราะที่อื่เกียดยับทำลายนั่นเองไม่ใช่ทุกเพราะทุกมากเพราะการสูงที่เละจะเอาชนะที่เละก็ทุกมากนนแต่ทุกเพื่อทุกทุกันไม่ใช่ทุกเพื่อทุกหรือไม่ใช่ทุกเพิ่มทุกหรือทุกเพื่อเพิ่มทุกแต่เป็นทุกเพื่อจะถอนทุกถอนได้เลย ไม่ว่าสมาธิหรือไม่ว่าปัญญาการเหมาะสมเวลาใดให้ทําหน้าที่นั้นไม่ต้องคิดว่าสมาธิจะมาก่อนปัญญาสมาธิอย่างหรือปัญญาจะมาก่อนสมาธิอย่างทั้งสองอย่างนี้เป็นขึ้นจากจิตเดยียวการกาหนดพิจารณาทางสมาธิหรือทางปัญญาก็ต่างการกาหนดภาวนาทางสมาธิก็ต่างก็คือการบารุงการส่งเสริมจิตใจเดียวกัน ในนอกเหนือไปจากอีกตรงนี้ที่มีที่เด็จเป็นนตัวเองการทำรูปบาทุกบางทุกอย่างก็เพื่อจะคลักคล้องคล้องเก่าที่เหลือคล้องเก่าจิตใจทั้งตนให้มีความสงบจากที่เด็กและภาพขาดจากที่เด็กจะได้เดิมหนักด้วยด้วยวิธีการในวิธีการเช่นสมาธิหรือปัญญาแต่เราชอบคุ้นชอบคิดชอบ่านเราไม่ชอบคุณนั่งเพ่อวนที่ แม้กําหนดลมหายใจของดรือบริกรรมต่างๆก็เผลอไปเผลอไปไม่ติดเนื่องติดต่อกันเป็นําดับพอจะเป็นองค์สมาธิของความสงบขึ้นมาได้ถ้าจะพิจารณาทางสมาธิก็ให้จิตมีการสิดเนื่องมีสติติดต,ต่อกับอารมณ์แห่งธรรมที่ตนคำนดนั้น หรือกำหนดขณะานักิติก็ขอให้ยุ่นเครื่องหลงที่ผ่านต่อโดยติดต่อเนื่องไปเป็นลำดับความสงบจะไม่ไปไหนเมื่อความรู้มาจ็ดต่ออยู่ในที่แห่งเดียวกันนี้จะเป็นความสงบขึ้นมาให้ยุ่ทั้งทั้งที่เราไม่เคยรู้ก็จะรู้ไม่เคยเห็นก็จะเห็นเพราะธรรมของจริงมีอยู่กับจุดนี้ ไม่มีอยูในที่สิ่คือความเคอเลยทัง้งหมดความมันจะติดนิแลจะเป็นเครื่องขวากต้้งทำทั้งหลายเข้ามาติดใจเครื่องกวากวาตังนน้งความโกกเข้ามาติดใจเครื่องกวากต้องปัญญาให้เกิดขึ้นที่ใจแล้วมีกําลังสามารถทำลักที่หยุดกระได้เป็นทั้งทางเนสารทะรุอุกรงไปหมด เราอยากคิดถึงเรื่องอดีตอนาคตจนลืมฝัจจะทมซึ่งเป็นเรือ,อนแห่งมรรคผลนิพพานอันมีอยู่ตัวของเราเราไม่ต้องไปค,คาดการสถานที่ว่าการนั้นสมัยนั้นท่านบรรลุมรรคผลนิพพานการนี้สมัยนี้ไม่มีผู้บรรลุมรรคผลนิพพานนี่เป็นความเข้าใจเราควร สถานที่ที่ท่านบรรลุนั้นเป็นสถานที่ของผู้มีความเพียรกลมคืนไปกับปฏธรรมต่างๆผู้มีความเพียรกลมคืนไปกับปฏธรรมจับดูในะสถานที่ใดสถานที่ท่านก็เป็นสถานที่ทักดิ์เพราะผู้นั้นเป็นผู้ทักดิสิด้วยอาชีพธรรมด้วยข้อวัดปฏิบัติไม่ใช่สถานที่จะเป็นผู้เป็นธรรมชาติศักดิสิเกิดกันบุคคลน,นั้นให้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่เป็นเรื่องอำนาจของมาดดูครอบอธิบัติต่างหาที่เสด็จขันคุ่นั้นสัรปน,นุสรผลุิทานไม่ว่าสมัยนน้นกับหรือสมัยนี้สมัยใดๆเหมคอนกันถ้าจะทํายังคงคืนอยู่กับใจโดยหม่ำเสมอแล้วนั่นแหละจะเป็นสถานที่เิดของขอุปนิพานคูนั้นแหละเป็นผู้จะทรงมัคผลิทานได้ในวันหนึ่งแน่นอนเมื่อความสามารถเมื่อการบรรุงเพียงพอแล้ว ด้วยวิธีที่ถูกต้องนั้นจึงไม่สำคัญในเรื่องสถานที่การสมทบสำคัญอยู่ที่กัรจรามที่ระพูติเก้าวแต่ทำไม่ได้แต่ทำไม่ว่าแบบไหนนักกันเราจะมาเลือกตัวอย่างใดที่จะถูกการหลักตัวว่าทำสำร็จหรัอไม่าขนาดนี้อู่ขนาดนี้ก็เป็นองคลสำหรับเราสถานที่นี้ก็เป็นมงคลสำหรับเรา ิริยาบทนี้ก็เป็นมงคลสำหรับเรบขาขณะนี้ก็เป็นมงคลสำหรับเราถ้าตั้งขึ้้าเสนอตั้งข้ามันมีความเทียมไม่ว่ากถานาที่การเวลาและปีิยาบทกล่าวประโยชน์ทางไม่ว่าสมัยนู้นสมัยนี้ไม่ยินยอดแต่ยินยอมข้าเทียมเป็นหลักหลักที่เป็นเทียมจริงกันกลับมาเป็นน,นิพพานได้มัธยัย

อาจารย์เรื่องที่เกิดขึ้นมาคือนักศึกษานักศึกษาในการโน้มน้าวผ่านมาทันทีแล้วได้รับสั่งการามคำสั่งโดยทาท่านผู้บัญชาการก็มาตรวจพบก็นักผ่านชืออันนามหรือการาว่าผ่านคำไม่ใช่คำโดยธรรมะเลเนิดการหลักคับ การดำเนินการหลักทำต้องดำเน,น,นินเรย่อยๆอย่างนี้ก็ติดสังขัรทางด้ามีาาปัญญาเรือเพื่อนกำลังทำนี้นก็ติเป็นมีความเพียนเป็นเจ้าหนุ่เสหมออย่างให้ข้อถอยก่อนแอมีเป็นทางเดินทั้งครั้งขพุตรีทราบและสมัยปัจจุบันตลอดอดีตที่จะเป็ีนไปข้างหน้าก็าต้องดำเนินหนักถ้าผิดจากเรื่องใครจะอยู่ที่ไหนก็อเป็นงงไม่เปิดประตู มีหลกักรับรองเรื่องรับผลนิพรานี้อยู่ที่ความเพี่ยวแม้เรียนใดบกกล้องเวานันบกกล้องเฉพาะกําลังของเราที่ยังไม่สามารถอานเอื้อมเท่านั้นเองรรคผลนิพพานี่ไม่ปรากฏแต่ายของเราอยากเต็มที่ดังทั้งขัตการที่ท่นานปรากฏมาแล้วขอให้พาคันทาความเข้าใจก่อนยิ่งกว่าจะไปคาดโน้นคาดานีดนน้ตามที่ตามสถานตามเวล่องมีลา วันหนึ่งจะพิจารณาเรื่องร่างกายกี่รอบกี่ครั้งกีง่ครั้งพิจารณาลงไปเขาให้แรกระจายไปหมดสร้างขึ้นมากำหนดทำลายลงไปทามันเห็นชัดเจนกี่ร้อยครั้งก็ตามไไม่เป็นการลา่ากยไม่เป็นการตึนตัดจนกว่าจิตั้งเรามันเหนื่อยมันจะพักมันก็พักได้สบายถ้าจิตทํางาน ด้วยากายศตกาสติแล้วเหนื่อยก็เหนื่อยเพื่อจะพักเป็นความสงบเย็นใจไม่ใช่เหนื่อยเหมือนอย่างทงานทิดอ่านทั้งหลายนั้นแล้วทําความเดอยร้อนแต่ถึงอื่นอย่างนั้นมีค่าเห็นชัดในสิ่งทั้งหลายแล้กลับกลับตัวเข้ามาสู่ความสงบไม่วุ่นวายกับาอ,อารมณ์ใดมีอำนาจทั้งกำลังถ้า,า,ากลับนับต้อนสิ่งกายใ,ให้เข้าสู่ความสงบ และให้สู่ความจริงได้้าติปัญญาจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่เราจะมองข้ามไปทำไปนั่งเพาหน้าก็าไม,ม่เรื่องอะไรแลวอะไรเขาไม่มีทตสิเรียนทำคือเรียนดูหัวใจัขอเกิดเันคิดเรื่องอะไรบ้างดูคิดถูกคิดผือ เหน่อทำแท้อยู่ที่ใจความผิดความถูกอยู่ที่ใจยเยนตรงนี้จบแล้วไม่สงสัยโลกไหนๆทั้งนั้นพอเข้าใจเรื่องจิตโดยสมบูรณ์แล้วก็เป็นอันว่าเข้าใจโลกโดยสมบูรณ์ไม่บุ้งเบเสริรมกับสิ่งใดๆทั้งหมดบรรดาที่มีอยู่ในโลกนี้อยู่ด้วยสันติธรรมคือความสงบเยือกเย็นความพอตัไม่มีการไม่มีสถานที่ ในล่ำเวลาเข้ามาเป็นของข้อไม่มีอันอตนาคโท่เข้ามาก่อควรอีกความให้เกอดร้อว่าไปแสารั้งจีบเปนรงเป็น,นันเป็นตงอะไรจไปเกิดเ,เป็นอะไรอะไรบ้างในครบขา้างหน้าไม่วุ่นทังนั้นครทราบด้วยตัวเองแล้วว่าพอทุกสิ่งทุกอย่างนี้นไม่มีทางสงสส่ทั้งอันตรานโ เรื่องกำเนิดเกิดี่ไหนไม่สงสัยความสุขความทุกข์ที่เป็นมาข้างหน้าอจะนาคตนั้นเป็นมาอย่างไรไม่สงสัยเพราะปัจจุบันมีขบขนเกิดอันนี้อนาคตไม่มีอะไรที่จะแทรกเข้ามาในจิตก็ทีเกิดขึ้ได้แล้วกานผลของการปฏิบัติเป็นอย่างนี้จักพิจารณาข้างนอกก็ได้ร่างกายมีทั้งข้างนอกข้างในสุภะมาก มีทั้งข้างนอกข้างในถ้าโมทยมีได้ทั้งข้างนอกข้างในที่ท่านสองท่านไปเยี่ยมป่าช้าก็เพื่อจะหาตอย่สาภาพนั้นเทียบเทียบเทียงกับสาภาพที่ตนี้ตามีดิบผีสุกผีตายเก่า,ากลางใหม่ก็คือเรื่องความตายเป็นปัจจุบันด้วยกันอยู่ข้างในร่างกายของเรานี้จะเป็นตัวปัจจุันที่นา่าสนเรื่องข้าวอุาพะข้าวตกที่มีอยู่ภา,ายในตัวของเรานี้ก็ไม่ทราบจะรบอะไรบ้าง ศพตกศพไก่ศพอู้ทีประเภทเต็เมหนีหมดฝังอหนีนี่แหละทายเทะกันทุกวันทุกวันถ้าตัวของเราก็เป็นชาติศพอั่นแล้วบรรจุชาติศพทั้งหลายเอาไว้มันมีความสวยงามมีความสะอาดที่สชมถ้าดูตามหลักคัจริงที่มีนี่แหละเราจะสงสัยไม่ว่าร่างแบบที่ทายดูให้ให้หมดเรื่องหน้าของกัน แทงทะลุสงบแล้วขายสงบการสงบเองที่ไม่สงบกับความวุ่นวายก,กับสิ่งเหล่าน,นี้หม้เอาแตงเอาห่ากนั้นจะเป็นอครับนี้เป็นี้รึ่งไม่ตรงกับความจริงแล้วนั่นแหละความจอมปลอมที่คิดขึ้นมานั่นแหละเป็นเครื่องหลอกลวงไปงจิตใจให้เดือดร้อนวุ่นวายไม่ใช่อะไรมนาะก่อนจิตของเราเองก่อปวนนะ่ เรียนให้รู้ต้องให้รู้ตลอดทั่วทิศในใจเรียนทำารือเรียนตัวเองรู้เรื่องของตัวเองให้ผัานเกณไหนมาไหนให้มีส,สติสตางอยู่กับความเปลี่ยนมีส,สติอยู่เสมอคำปรับนัยะเป็นความรู้สึกอยู่ภายในตัวเสมอก็คือว่าไม่าขานความเปลี่ยน เราดูในสิ่งที่เป็นพิจารณาสมัยปัญญาพิจารณาแค่ส่วนดูแทนนอกแทนในจนสูงบางต่ำเนี่ยข้างบนข้างล่างส้างขวางกับทางกลางดูทั้งข้างนอกข้างในมันไม่มีอะไรติดกันเหมือนเหมือนกันหมดถ้าดูรายละเอยียดถี่ถ้วนแล้วมันก็หายางสงบจิตใจก็สงบร่มเย็นสบายใจสบายแล้วอยู่ที่ไหนก็สบายเนาะ คก็มุญว่าหาที่หนึ่งหลักแห่ประโยชน์หาที่หนึ่หลักแห่สบายเข้าใจสบายอยู่แล้วอยู่ที่ไหนก็สบายหาใจร้อนแล้วอยู่นะมันก็ร้ออปากที่นั่นจะดีที่นี่จะสะดวกสบายไปแล้วปัขคอเด็กเข้าถึงคอเด็กทับติดมันหลอกไปตัวหล่อไม่ใช่ของของดีหล่อให้ได้รับความสุขอย่างโงงารดูประกอบความภาคความเพียง อย่าวุ่นกันอย่ายุ่งกันอย่าเที่ยวคุยกันอยู่คนเดียวนั่นแหละมันสนุกดูตัวเองพิจารณาตัวเองมันเรื่งองเูรื่องเา็กทำัญญาอธิบายให้ทุกคนทำเป็นี้อขอขอบพระคุณ <c oughs> ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลัง